มึงเห็นลูกมึงที่ตายยัง
ไหนอ่ะ
โหสภาพอ่ะพาลูกมึงไป
ก็ ไส้แตกไง
สภาพนี่คือทุเรศมากเนี่ยมึงดูนี่เห็นปะ
โอ้ ไส้ทะลัก
ไม่มีไส้แล้วไม่เหลือแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เพิ่งตื่นเลยตื่นมาก็มีเรื่องมีราวซึ่งเราได้กินตุในตู้นี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับสรุปว่ามันมีปลาตัวหนึ่งของพี่ยิ้ม มันตาย
โดนพวกจกไส้จกพุงออกหมดแล้ว
มันโดนกินเหรอ
มันกินกันเองค่ะ
มันโดนมันกัดกันตายหรืออะไร
มัน ไม่รู้เหมือนกันลูก
อันนี้จะทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำล้างตู้
โอ้ ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ย
อ๋อเพิ่งอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวทำไม
ให้เขาทำไหมล่ะจะได้ไม่ต้องเปียก
อย่าเลยเดี๋ยวปลากูตายเพิ่มปลาตายเพิ่ม
ก็แค่ตักปลามันไม่ตายหรอก
มันเสียใจที่มันไม่ได้ไปเที่ยว
อ๋อ
ไม่ได้ไปเที่ยวทะเล
ไหนดูตัวไหนตายดูก่อน
ไป
โอ้ตัวนี้
เนี่ย
มูมู
เพียงแค่ปลาตัวน้อยคอยเธอมาหา
ตายแล้วเสือกโดนแดกอีกนะครับน่าสงสารจริงมูมู เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน้ำเน่าแล้วมันจะตายเพิ่มนะครับเจ้าของเขารู้เรื่องแล้วเอาโวยวายใหญ่เลยบอกไม่ให้อาหารปลามันมาปลามันตายเลยซึ่งไม่จริงนะครับมันตายเพราะว่าน้ำเน่านั่นแหละอะไรว่าไม่กินข้าววันเดียวไม่ตายหรอกปลาเดี๋ยวเรามาช่วยกันเปลี่ยนน้ำกันก่อนครับ ไป
A few inches later.
มาช่วยกันทำ
มันก็ไว้ข้างนอกเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวเขาจะ
จับไว้นะอย่าปล่อยนะลูกนะน้ำจะได้
ครับ อ๋อใส่น้ำใหม่เข้าไป
จะเอาน้ำออกใช่ไหม
ยังไม่ได้ใส่ดูน้ำออก
อ๋อนี่ดูดออกเหรอ อ๋อเหรอ
นะเนี่ยกูใส่ออกซิเจนให้มึงแล้วอย่าตายหรอก
ตายง่ายมากปลาทอง ใจสอบ รอมันเจ้าของเขากลับมานะครับจะรู้สึกยังไงปลาตายตอนนี้เรากำลังช่วยเหลือตัวอื่นอยู่นึกว่าปลาคาร์ฟตายนี่ตอนนี้ดูดน้ำออกได้หมดแล้ว มาเดี๋ยวเขาล้างต่อเอาสกอตไบรท์อะไรถูข้างในไหม ต้องแบบใส่น้ำยาล้างจานอะไรไหมให้มันกระจกสะอาดไหม
ถ้ามันใส่น้ำยาล้างจานมันจะตายไหมวะ
จะตายอีกเหรอ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่น้ำยาล้างจานหรอกเอาไอ้ขัดขัดถูๆออกก็พอ
ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรใช่ไหม
การจะไฟดูดกู
เมื่อวานมาดึงข้อประมาณเที่ยงคืน5 ทุ่มเหม็นใช่ไหม
เที่ยงคืนห้าทุ่มเหม็นชิบหาย
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ก็เปิดน้ำล้างในนั้นน่ะ
มันคงจะสะอาดใช่ไหมอ่ะ
มันได้แค่นี้แหละมันมีฟองอะไรวะ
มันต้อง
ฟองความสกปรกไง
กระจกคมนะ
แล้วมือเยอะเป็นแผลนี่ก็คือน่าจะติดเชื้อตายอยู่เนาะ
เออแล้วพอแล้ว
หนู แป๊บนึงขัดอยู่
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาหายใจนะอย่าเพิ่งตายแป๊บนึง
มันจะตายง่ายขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ออกมา
กูก็ไม่เคยเลี้ยงนะปลาทองอ่ะกูบอกเลยกูช่วยชีวิตมึงได้แค่นี้นะเว้ย
ตอนนี้เรากำลังขัดตู้อยู่นะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีออกซิเจนตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวต้องมาน้ำล้างอีกทีเลยใช่ไหม
เคยล้างมั้งไหมเนี่ยตัวเขาก็ไม่เคยล้าง
ไม่เคย เลี้ยงปลา
เอาจริงที่บ้านนี้มีล้างเป็นอยู่แค่2 คนก็คือยิ้มกับพ่อ
ตอนนี้ช่วยกันเปลี่ยนน้ำอยู่นะครับตอนนี้ กลิ่นแม่งคาวดีกว่า
ดูดิมันโคตรสกปรกเลยเนี่ยดูดิมันเลี้ยงปลาไงมันวะ
โอ้โหอะไรวะนะ
มันส กองมันอะ
รัดไข่เหรอ
เป็นปลายิงกูกัดฟันตายอยู่อะ
ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
ตายยังอยู่นี้ยังนะยังไหวอยู่ หายใจพังงาบพังงาบ
กินได้พี่ลง
มาเขาทำบ้าง
ฮะ
เขาทำบ้าง
โอ้ยจะเสร็จแล้วเห็นไหม
เหรอ
1 hour later.
ไง
ล้าง
วันหยุดอันสุดแสนพิเศษ
กูใส่แฟบด้วยนะ
<laughs> ปลาตายตายไม่รู้ว่าแป๊บนึงวะ
ถ้าตายก็ตายเพราะเขาเนี่ยแหละ แต่ว่าล้างสะอาดแล้วไม่มีฟองแล้วไม่น่าเป็นไรมั้ง
เออเอาฟองออกให้หมด
ได้บุญได้บุญ
ส่วนน้องคนนั้นก็ขอโทษด้วยนะคะช่วยเหลือไม่ได้ตายไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เดี๋ยวเอาไปทอดกิน
โน่นโน่นโน่นไง
เอาปะล่ะ
ทอดบ้าอะไรไส้ก็ไม่เหลือ
ทอดได้กินหรือเปล่าล่ะ
น่าจะสะอาดแล้วนะ
ไป
ไป
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปอะเนาะโยก็เลยไม่ได้ให้ดูตอนสภาพน้ำตอนแรก
ก็เห็นแวบๆอะเห็นมันเขียวๆขุ่นๆอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันสภาพน้ำคนเลี้ยงปลารักปลาเขาทำกันอย่างนี้หรือ
ไหนๆก็ ปลาตายแล้วถ่ายคลิปซะหน่อย
โอ้ใส่กริ้ง
ปลามันเล่นไม่ได้ไงมันดูได้อย่างเดียวเนาะ
แต่ไอตัวไอพวกนี้เล่นได้นะเนี่ยเดี๋ยวดูนะจับหัวให้ดูเนี่ยก็จับได้ปกตินางก็ไม่หนี
เล่นยังไงอะ ก็
เนี่ยเห็นปะ
แค่นี้ก็ได้แค่นี้ไง
เนี่ย นางก็ได้อยู่ว่าพ่อมันก็
มันก็ได้แค่นี้มันเล่นไม่ได้มันไม่เหมือนหมาเหมือนแมวอ่ะอันนี้จะใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับ10 หยดต่อน้ำ1 ลิตร
เฮ้ย
ไม่ใช่1 หยดต่อน้ำ10 ลิตร เราใส่2 หยด
ตายนะ
อ๋อก็ดูดขึ้นมาใช่ไหม
ดูดแล้วก็ใส่เป็นหยดหยดไป2 หยดพอ
นี่1นะ
เข้าใจคำว่าหยดใช่ไหม
เข้าใจ1จึงอ่ะ
อ่ะไม่น่าจะน้อยขนาดนี้นะตัวบีบไม่เป็นปะเนี่ย
ดูดไม่ขึ้น บีบไง
โอ้ย
บีบยังไงอ่ะ
บีบแล้วก็ปล่อยดีเนี่ยก็ขึ้นแล้วเนี่ย
บีบแล้วปล่อยเหรอ แล้วเวลา
เอ้ยมันแล้วเวลาบีบปล่อยอันนี้ทำอย่างนี้เดี๋ยวไม่งั้นมันจะหยดเยอะมากูทำเองไอ้ห่า
อ่ะ1
แถมให้หยดหนึ่ง
อีกอัน2โอเค
อ๋อเลิก
แค่
อะไรของมึงวะแค่บีบยังบีบไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็น
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน
นี่ใส่ฝาเหรอ
ครึ่งฝาพอนะ
ใช่ไหม ใส่เลยนะ
พอละ
น้ำแม่งร้อน ลงไปเป็นปลาต้มยำอ่ะ
เปิดออกซิเจนให้นางก่อน
เสียบแล้วนะ
เอ้ยระวังนะมือเปียกเปล่า
ไม่เปียกแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเปียก
อ่ะ เอาก็เช็ดก่อนดิเสียบไปมันก็ดูดดิเขาทำให้ไหมมา
ไม่มันเปียกตรงพลาสติกไม่เป็นไรไม่ได้เปียกตรงหัว
ตกใจ
ตกใจเหี้ย มาเอาปลาลงกันดีกว่า เย้ เอ้าไม่ออกตัวนี้นิ่งมากเลยอ่ะ
มันป่วยอ่ะตัวเนี้ย มันไม่นิ่งหรอก โอเค
โอเค เรียบร้อย
ปิดฝาให้นางด้วย
อ่ะตอนนี้เหลือกี่ตัว
เหลือห้า
ตายเป็น 1เหลือ5
ห้าปะ
และตอนนี
ดูสิเขา เดินจากไป
ตัวดึงมันแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลให้พี่ยิ้มดูหน่อยนับป่ะ
ไม่เคยเลี้ยงปลาทำอะไรไม่เป็นเลย
น่าจะตายว่ะมันดิ่งๆอย่างเงี้ย
มันเมาวะ
ตัวนี้ดำดิ่งอยู่ตัวเดียว
เราเมือง ล้างตู้เสร็จแล้วแต่ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าหัวมันปักตลอดเวลาเลยอ่ะ
หัวปักเหรอว่าแม่งติดเชื้อกันหมดแล้ว
เนี่ยมันตามันลุยด้วยอ่ะแต่ใส่ยาไปแล้ว
เอาน้ำใส่ไปอีกน้ำใส่ไปอีก
ใส่อะไรอ่ะนี่เต็มแล้วนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยอันนี้ใส่น้ำแล้ว
ทำไมมันน้อยจังอ่ะมันต้องถึงขีดดำ
ดำคือขีดไหนวะ
ขีดดำไหม
ขอบตู้
นี่
อันเนี้ยเหรอขอบตู้เนี่ยเหรอส่วนไอตัวที่ตายอ่ะโดยพวกนี้แดกไส้แดกพุงหมดแล้วไม่เหลือไส้ให้มึงแล้ว
มันติดเชื้อดิเนี่ย
มาเอาน้ำมาแม่มา
น้ำใส่อีกใส่อีก
แล้วก็เนี่ยไอโอมันหายอยู่
กูเนี่ยแหละ
ทีเดียวปงปลาตาย
ไม่กูเนี่ยที่ฆ่าปลา
ไอโอมันหย่อนตลอดให้ปลากิน
น้ำมึงเห็นลูกมึงที่ตายยัง
ไหนอ่ะ
โหสภาพอ่ะพาลูกมึงไป
ก็ไส้แตกไง
เดี๋ยวพาไปดู สภาพนี่คือทุเรศมากเนี่ยมึงดูนี่เห็นปะ
โอ้ไส้ทะลัก
ไม่มีไส้แล้วไม่เหลือแล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
ไอ้นี่มูมูไงจะมูมูไม่ได้เหรอ
ได้ด้วย
โอ้ยเหี้ย
ชื่ออะไรนะ
หน้ามึงเหมือนยังไม่สั่งเมาอ่ะ <laughs> มึงกินเยอะใช่ไหมเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ได้กิน
หัวหู
ขับรถไกล
อ๋อโอเคโอเค
น้ำมันเขียว
น้ำเติมให้มันล้นไปถึงถังหลังอ่ะ
ให้มันล้นออกมานอกห้องป่ะ
ไม่ต้องดึง
ปิดได้ยัง
ถึงถังหลังไหนวะไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวออกซิเจนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้มันมิดเครื่องเนี้ยให้มันมิดเครื่อง
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวน้ำมันจะล้นเรื่อยๆจนมิดเครื่องเนี้ยก็พอ
เครื่องเนี้ยเหรอ
ปิดแล้วนะน้ำจะเต็มแล้ว
อ๋อแม่ไม่ต้องปิดเปิดไปก่อนมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะล้นมาเครื่องหลังกูไม่แน่ใจว่า มันจะล้นมาเครื่องหลังหรือมันจะล้นห้องมึงนะ
ก็ให้มันขึ้นไปก่อนแล้วก็ปิดน้ำแล้วให้มันไหลไปก่อนแล้วก็เปิด
คนเมานะอันนี้คือคนเมานะ
<laughs> สภาพยังไงก็แดกเมื่อคืนอ่ะ
ไอ้ตัดกูกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วมานั่งล้างตู้ปลาไอ้เหี้ย แค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อน
ไหนอ่ะเนี่ยมันไหลมาแล้วเนี่ยก็รอมันก่อนนี่ไงใช่ไหม เอาถึง
มัน
เอาถึงไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันกำลังเข้ามาฝั่งนี้ใช่ป่ะ
เอาถึงไหนอ่ะถึงดำเนี่ยเหรอถึงขีดดำเนี่ยเหรอ
ไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวถึงแล้วบอกกูแล้วกันอ่ะมึงอยู่กับกูเลยไอ้สัส
เดี๋ยวมันจะคงที่เดี๋ยวมันจะคงที่เลยเส้นดำข้างบนหรือยัง
ดำ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ขอบตู้อ่ะ
ยังเลยแล้วเลยแล้ว
ทำเลยไปสักหน่อยนึงอ่ะ
เฮ้ยปิดเถอะข้างล่างมันคงที่แล้วข้างล่างน้ำไม่ขึ้นแล้ว
โอเคนั่นแหละพอ
แม่ปิดเลย
ปิดแล้ว
ไอ้สัตว์กูมูกูตายเก็บภาพไว้ให้ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยโธ่
ทำอย่างนั้นได้ยังไง
เอ้า
ทำอย่างนั้นได้ยังไง
เอ้า
ใครช็อตอะไรอ่ะ
ข้างหลังมันเป็นระบบไฟ
อ๋อไม่รู้
ชิบหายหาเอาหาเช็ดเลย เดี๋ยวไฟดูด
โอ้ยตัวดึงปลั๊กออกก่อน
มึงเอาน้ำไปกรอกไฟได้ไงวะ
เออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเออ
เดี๋ยว
ตัวทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
มันมีอะไรเนี่ย
ข้างหลังมันเป็นระบบไฟหมดเลยไฟช็อตปลามันตายหมดนะเว้ย
อ๋อไม่รู้
ฉันยอมรับผิดทุกคำกล่าวหา
สรุปว่าไอ้นี่รอดนะครับมันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
พอน้ำถึงขีดอะไรใส่ยาเพิ่มมันก็กลับมาแล้ว
เนี่ย
สรุปว่า
จิ้งจกมันโดนทับตาย
แล้วก็มีจิ้งจกตายด้วยห้องที่อะไรถามหน่อย
จิ้งจก
<laughs> มันจะลื้อไหมล่ะมันจะเจองูเจอตะขาบด้วย
ไม่รู้อะห้องแม่อะไม่เอา
เนี่ยเดี๋ยวจะรื้อจัดใหม่เลยดูจับมัน
จัดใหม่คนอยู่มันก็ทำรกเหมือนเดิมอะ
เออเนี่ยดู
ปกติมันจะมีน้ำมัน10 ขวดวางเนี่ยถ้ามันอยู่อะ
ทำเหี้ย
กินขวดเปล่าอะ
น้ำไอ้นี้มันสิกิน
ไปครับวันนี้ ลาไปแล้วครับลาไปจริงแล้วสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับรอดแล้วไม่ต้องห่วงปลาสวัสดีครับ